สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับช่องพระบ้านขายถูกกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะมารับชมคลิปกันนะคะก็อยากจะขอขอบคุณนะคะทุกท่านเลยนะคะและพี่ๆทุกคนนะคะที่อุดหนุนเช่าพระหนูไปทุกคลิปเลยนะคะเดี๋ยวหนูนะคะจะนำพระดีๆนะคะมานำเสนอพี่ๆอีกนะคะช่องของเรานะคะไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปกันเลยค่ะ องค์แรกนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น พระสังฆจายไม่ทราบที่อ้วนน่ารักน่าบูชานะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหลวงพ่อดีวัดแจ้งจังหวัดสิงห์บุรีปีสองห้าศูนย์แปด สภาพสวยองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญหล่อ องค์พระปฐมเจดีย์นครปฐมปีสองห้าสามเจ็ด สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่สองร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญจุฬาลงกรณ์บรมราชาธิราช หลังคุดรอห้า สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะองค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทที่ระลึก วัดหนองแขมปีหกสอง สภาพสวยนะคะองค์นี้นะคะพี่ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น ล็อกเก็ตพ่อปู่นฤทธิ์ สภาพสวยนะคะองค์นี้ขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะอันนี้นะคะพี่เป็นหนุมานอุ้มดวง หล่อแบบโบราณนะคะพี่สภาพสวยอันนี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังยันนูน ปีสองห้าหนึ่งสาม เจ้าคุณนรัตน์ ออกวัด ศิลขันธาราม จังหวัดอ่างทอง สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระนางพญาไม่ทราบที่ สภาพสวยสมบูรณ์ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระสมเด็จ หลวงพ่อกวย หลัง พระศรีวลี วัดโคสิตาราม สภาพสวย องค์นี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น แหวนพิรอด อันนี้ขอที่ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นเหรียญมหาอำนาจ มหาบารมี กฐินปีห้าสิบเอ็ด หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรี สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น พระปิดตาไม่ทราบที่สภาพสวย องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จ หลังรูปเหมือน หลวงพ่ออยู่ กุวัดดักขนน จังหวัดชัยนาท พิมพ์ใหญ่นะคะพี่สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็น เลดหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ จังหวัดสุพรรณบุรี ขนาดสี่เซนติเมตร ความยาว เจ็ดนิ้วครึ่ง เกือบแปดนิ้วนะคะพี่ สภาพสวยสมบูรณ์ อันนี้ขอที่ เก้าร้อยนะคะ สวยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะพี่อันนี้นะคะ อันนี้นะคะพี่เป็นตะกรุดเก่า ไม่ทราบที่นะคะพี่ ความยาวอยู่ที่ สามนิ้วครึ่ง เก่ามากนะคะ อันนี้ขอที่หกร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เหรียญรูปเหมือนปั๊ม หลังเตารีดรุ่นหนึ่ง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐม ปีสองห้าสามห้า สภาพสวยเดิมพร้อมกล่องเดิมๆ องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปหล่อปั๊มหลวงปู่หวด วัดหัวถนนใต้รุ่นกตัญญู สร้างวิหารปีสามห้า องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น เจ้าสัวมหาเศรษฐี หลวงปู่เจือ วัดกลางบางแก้ว สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็น รูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม สภาพสวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่สี่ร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระสมเด็จอนุสรณ์สองร้อยปีวัดชัยโยวรวิหารจังหวัดอ่างทองรุ่นประวัติศาสตร์ สภาพสวยนะคะ หลังปั๊มตานะคะ องค์นี้ขอที่สามร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นจตุคามรามเทพรุ่นมีกูไว้ไม่จนเป็นเนื้อเงินนะคะพี่สภาพสวยหลังตอกโค้ดนะคะ เนื้อเงินนะคะพี่สวยนะคะ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สี่ร้อยห้าสิบนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระกิ่งกาญจนาภิเษกวัดเสนานิมิตรจังหวัดอยุธยา สภาพสวยนะคะ องค์นี้ขอที่ห้าร้อยนะคะ กิ่งดังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปนะคะพี่องค์นี้นะคะ องค์นี้นะคะพี่เป็นพระบูชาเนื้อโลหะเก่าไม่ทราบที่ องค์นี้นะคะพี่ขอที่ สองพัน นะคะ เก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พี่เป็นพระบ้านนะคะ เพิ่งได้มาเลยนะคะพี่องค์นี้ สองพัน นะคะ ถ้าพี่คนไหนนะคะสนใจพระชุดนี้สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ หรือแอดไลน์ได้ที่ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง ได้เลยนะคะ คลิปนะคะลงทุกหกโมงเย็นของทุกวันนะคะ คลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณมากค่ะ